ข้าพเจ้า นายสมเกียรติ สถิตย์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ขอนำเสนอโครงการชุดทักษะที่จำเป็น Essential Skill Set สำหรับเด็กและเยาวชนไทย เพื่อส่งเสริมพหุปัญญาผู้เรียนด้านอาชีวศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคแพร่ดังนี้ครับ
วิทยาลัยเทคนิคแพร่ขอนำเสนอ โครงการนำร่องชุดทักษะที่จำเป็น Essential Skill Set สำหรับเด็กและเยาวชนไทย เพื่อส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียนอาชีวศึกษา ความเป็นมาของโครงการ โดยวิทยาลัยเทคนิคแพร่เป็นสถานศึกษาที่เปิดสอนทางด้านสายอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษา และต้องการพัฒนาคุณภาพของนักเรียนนักศึกษาให้พร้อมสู่การประกอบอาชีพ และการดำรงตนในสังคมได้อย่างมีความสุข แต่สภาพปัจจุบัน นักเรียนนักศึกษาขาดทักษะการใช้ชีวิตปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรม และการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างยาก ไม่สนใจดูแลสุขภาพของตนเอง ไม่มีทักษะการเป็นผู้นำ และที่สำคัญยังขาดความเชี่ยวชาญทางด้านภาษา ด้านเทคโนโลยี และวิชาชีพ ซึ่งเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไข ทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่ได้รับโอกาสที่ดีที่ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษานำร่อง การเรียนรู้และพัฒนาทักษะ Essential Skill Set จึงได้ทำโครงการชุดนำร่อง Essential Skill Set สำหรับเด็กและเยาวชนไทย เพื่อส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียนอาชีวศึกษา ขั้นตอนการทำงาน 1. ประชุมหารือ เพื่อวางแผนการจัดโครงการชุดนำร่อง Essential Skill Set สำหรับเด็กและเยาวชนไทย เพื่อส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียนอาชีวศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคแพร่ 2. โครงการจัดเป็นกิจกรรมย่อย 2 รูปแบบ คือ รูปแบบที่ 1 จัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะ Essential Skill Set ทั้ง 7 ทักษะขั้นพื้นฐาน คือ 1. ความฉลาดรู้ 2. การคำนวณ 3. ความฉลาดรู้การเรียนรู้ 4. ความฉลาดรู้ทางสังคมวัฒนธรรม 5. ความฉลาดรู้ด้านจริยธรรม 6. ความฉลาดรู้ด้านสุขภาพ และ 7. ความฉลาดรู้ด้านการเงิน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การเรียนรู้แบบวิเคราะห์วิดีโอ การเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิด การเรียนรู้แบบร่วมมือ การจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียน การเรียนรู้แบบแสดงบทบาทสมมุติ รูปแบบที่ 2 คือกิจกรรมค่าย ทักษะ Essential Skill Set ให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะ 5 ทักษะที่นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแพร่ต้องมีติดตัว ดังนี้ 1. ความฉลาดรู้ด้านสุขภาพ 2. ความเชี่ยวชาญภาษา เทคโนโลยี และวิชาชีพ 3. ปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรม และการเปลี่ยนแปลง 4. ความเป็นผู้นำที่มีหลายทักษะ และ 5. ความคิดแบบผู้ประกอบการ
สวัสดีครับกระผมนายกวินธนายาลือ ก่อนที่ผมจะเข้าร่วมโครงการนี้ ผมไม่มีทักษะการเป็นผู้นำเป็นอย่างมากครับ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าคิด ขาดความมั่นใจในการแสดงออกเป็นอย่างมากครับ แต่หลังจากที่ผมได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองนะครับมีความมั่นใจในการใช้ทักษะชีวิตมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเป็นผู้นำทางการคิดทำให้ผมมีความรู้ ความเข้าใจทางด้านภาษา เทคโนโลยี และวิชาชีพเป็นอย่างมากครับ ผมสามารถพูดได้เลยนะครับว่าผมนั้นมีทักษะ Essential Skill Set เป็นอย่างมากครับ และพร้อมที่จะพัฒนาทักษะชีวิตของตนเอง และสร้างประโยชน์แก่สังคมได้ต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ
ค่ะ นางอรสายยอดสารผู้ปกครองของนายสุภวิทย์ยอดสาร วันนี้คุณแม่ก็อาจมีความรู้สึกภูมิใจนะคะ ที่ ลูกๆได้เข้าร่วมโครงการที่ทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่ได้จัดขึ้น เป็นระยะเวลา 2 คืนกับอีก 3 วันค่ะ พฤติกรรมหลังจากที่เข้าร่วมกิจกรรมพอกลับมาที่บ้านแล้ว รู้สึกว่าน้องๆมีความกระตือรือร้น และมีการมาเล่าสู่กันฟังให้กับคุณพ่อคุณแม่ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ในระยะเวลาที่ไปร่วมอบรม มีการออกนอกสถานที่ มีการอบรมด้วยความรู้จากพี่ๆ มีการรวมกลุ่มทำกันหลาย ๆ อย่าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาละลายพฤติกรรมในการช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อน ๆ ในกลุ่มที่มาอบรมร่วมกัน ถือว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์กับน้องๆ อย่างมากเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นมา ผู้ปกครองทุกท่านพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมดีๆ แบบนี้อยู่แล้วค่ะ คุณแม่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่ที่จัดโครงการดีๆ แบบนี้ และเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ แบบนี้ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปกตินะครับการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในห้องเรียนนะครับแล้วก็ในวิทยาลัยซะเป็นส่วนใหญ่ เด็กนักเรียนเนี่ยนะครับก็จะยังขาดทักษะในหลาย ๆ อย่างที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิตในศตวรรษที่ 11 ดังนั้นเนี่ยนะครับการจัดกิจกรรมโครงการนี้นะครับก็จะเป็นการบูรณาการนะครับนำเอาหลาย ๆ ทักษะเนี่ยมาเข้าเป็นชุดเซตนะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับทักษะความฉลาดรู้ด้านสุขภาพนะครับการเชี่ยวชาญทางด้านภาษานะครับเทคโนโลยีวิชาชีพ การปรับตัวนะครับเข้ากับวัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงนะครับทักษะความเป็นผู้นำเพื่อที่ให้เด็กนักเรียนเนี่ยโตไปเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ
สุดท้ายนี้ทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่ขอขอบพระคุณสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักวิจัย และพัฒนาการอาชีวศึกษา และสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาที่เลือกวิทยาลัยเทคนิคแพร่ เป็นสถานศึกษานำร่อง 10 แห่งของอาชีวศึกษาทำให้นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคแพร่ได้พัฒนาทักษะ Essential Skills Set ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นในการใช้ประกอบอาชีพ และใช้ในชีวิตสังคมในปัจจุบันต่อไปขอขอบคุณครับ